ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ กลยุทธ์เพื่ออยู่รอดสมัยสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สงครามโลกสงบลง เมื่อญี่ปุ่นโดนถล่มด้วยระเบิดปรมาณูจนยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข ชีวิตหลังสงครามที่เมืองไทยเกิดทุพพิกภัยข้าวของแพงหูดับตับไหม้ ผู้คนส่วนใหญ่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ไม่ได้ หลายต่อหลายรายกระเสือกกระสนเพียงเพื่อหาใส่ปากใส่ท้อง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดก็มีอยู่ เหตุที่ผู้คนยืนหยัดอยู่ได้ไม่ใช่เพราะ ทุกข์ร้อนจนคุ้นชินกับความทุกข์ แต่เป็นด้วยไม่ลืมว่า สมัยสงครามยังปะทุอยู่ เดือดร้อนยิ่งกว่าหลังสงครามเป็นสิบเท่า ยังเอาชีวิตรอดมาได้ กะอีแค่ความอดอยากจะร้ายกาจสักแค่ไหนกัน ในอดีต นครราชสีมาได้ชื่อว่าเป็นชุมทางมวยแห่งภาคพื้นอีสาน ตอนที่บ้านเมืองตกอยู่ในภาวะสงคราม กองทัพสมุไรครองเมือง ฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยสหรัฐ ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมาบอมเมืองหลวงกรุงเทพเป็นประจำ ใช่แต่เท่านั้น บริเวณจุดยุทธศาสตร์ทั่วประเทศก็ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด โปรยลูกระเบิดถล่มจนโงหัวไม่ขึ้น ทั่วประเทศได้รับคำสั่งจากทางการ ให้ทุกบ้านเรือนตกค่ำต้องพรางไฟ เพื่อป้องกันภัยทางอากาศ ถึงยามค่ำคืน ทุกหนแห่งเลยมีแต่ความมืดมิด เหมือนสวมแว่นดำเดินเข้าถ้ำมืด ทว่าเวทีมวยนครราชสีมาในยามสงคราม ยังจัดแข่งขันชกมวยให้ดูกันเป็นประจำทุกเย็นวันเสาร์ สนามมวยตั้งอยู่ในโรงลิเกเก่า ใช้เวทีลิเกกั้นเชือกทำเป็นเวทีมวย คนดูจะดูได้ด้านเดียวเหมือนดูลิเก หรือดูหนังในโรงภาพยนตร์ บนเวทีจัดแสงไฟให้สาดส่องเฉพาะบนสังเวียนกั้นเชือก นอกเหนือจากตรงนั้นจะมืดมัวสลัวลาง แฟนมวยที่นั่งดูอยู่จำไม่ได้เลยว่าใครนั่งอยู่ใกล้กับเราบ้าง ยกเว้นเซียนมวยที่ไปดูมวยเป็นหมู่คณะ เดชะบุญที่นักล้วงกระเป๋าสมัยสงครามยังไม่แพร่หลาย มิฉะนั้นแฟนมวยจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ค่ำคืนหนึ่ง โปรโมเตอร์ผู้จัดมวยขึ้นชก ประกาศจัดมวยไทยคู่ยิ่งใหญ่ โดยเป็นการปะทะกันระหว่างบุญมาชุมพล กับเลิศทะเลเลือดระยอง ยอดมวยผู้เกริกไกรสองรายที่โคจรมาราวีกัน สำหรับเลิศทะเลเลือดระยองเป็นมวยแม่เหล็กจากเวทีเมืองกรุง ผู้มีหมัดซ้ายหนักปานพเนินเหล็ก มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่คุ้นหูแฟนมวยทุกหย่อมย่ามานานแล้ว ข้างฝ่ายบุญมาชุมพลนั้นเล่า ก็เป็นมวยชั้นครูจากมหาสารคาม เคยมาขึ้นเวทีนครศรีธรรมราชหลายครั้ง แฟนมวยประจักษ์ถึงฝีไม้ลายมือเป็นอย่างดีว่าเยี่ยมยอดขนาดไหน บุญมาผู้นี้มีเรือนร่างทะมึนผิวสีทองแดง เหมือนนักรบอินเดียแดงเผ่าอาปาเช่น่าเกรงขามมาก กิตติศัพท์ความแข็งแกร่งของบุญมาชุมพล เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแว่นแคว้นแดนอีสาน เคยขึ้นสังเวียนปะทะกับทวัชชัยสุริยสิทธิ์ ครูพละศึกษา ผู้เชี่ยวชาญในวิชายูโด เคยใช้วิชายูโดหักแขนคู่ชกจนร้องโอดโอยขอยอมแพ้มาแล้วหลายราย อาทิพิชัยสิงห์พันลบ เคยถูกหักแขนมาแล้วถึงสองครั้งสองหน จนเข็ดขยาดไม่ขอสู้กับทวัชชัยอีกต่อไป แต่ค่ำคืนที่ทวัชชัยขึ้นชกกับบุญมาชุมพล ทวัชชัย ก็พบกับสิ่งที่ไม่นึกฝันมาก่อน เมื่อบุญมาเดินย่างสามขุมเข้าใส่ แล้วยื่นแขนออกไปให้ทวัชชัยกระโจนเข้าล็อกแบบยูโด พอทวัชชัยเพ่นเข้าล็อกให้อยู่หมัด ปรากฏว่าบุญมาสะบัดแขนเหวี่ยงร่างทวัชชัยกระเด็นหวือเหมือนว่าวขาดปาน ด้วยพลังแรงปานช้างสาร แล้วกำชัยชนะเหนือทวัชชัยอย่างสะดวกได้ ในแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทย ยังมีอีกครั้งหนึ่งที่บุญมาชุมพล ถูกจัดให้ขึ้นสังเวียนปะทะกับเทพณสุวรรณ ยอดมวยไทยผู้มีชื่อเสียงกระเดื่องดังจากเมืองกรุง ในยุคสมัยเวทีสวนเจ้าเชษเป็นสนามมวยหลักของเมืองหลวง เทพยอดมวยผู้กรำศึกบนสังเวียนเลือดอย่างโชคโชน ผ่านมวยดีมามากต่อมาก รุกไล่เข้าประชิดรัวกำปั้นถล่มใส่หน้าครูบุญมา ซึ่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผมสั้นเกรียนคางและกรามใหญ่เหมือนนักรบอินเดียแดงยังไงอย่างนั้น นึกไม่ถึงว่าบุญมาชุมพลจะยื่นหน้าให้เทพรัวหมัดเข้าใส่ตามสบาย โดยไม่มีทีท่าว่าจะสะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย ทำให้เทพณสุวรรณโมโหโกรธาหัวฟัดหัวเหวี่ยง เมื่อบุญมาทำเสมือนกำปั้นของตนเบาเหมือนปุยนุ่น ด้วยแรงโมโหจนลืมตัว ระหว่างการต่อสู้บนเวทียังดำเนินอยู่ เทพใช้ปากกัดเชือกผูกนวมให้หลุดออก ครั้นถึงปลายยกก็สลัดนวมทิ้งไป แล้วกระโจนเข้าใส่ถล่มขากรรไกรบุญมาด้วยกำปั้นล้วนๆสุดแรงเกิด เสียงกำปั้นกระแทกกามดังพัวสนั่นได้ยินไปทั่วสนามมวย ทุกคนที่เห็นต่างตกตะลึงพรึงเพลิด นึกเหมือนกันหมดว่า บุญมาคงล้มทั้งยืนเหมือนไม้ผุถูกจามด้วยขวานยักษ์ แต่ผิดคาดมวยชั้นครูจากมหาสารคามเพียงแค่ยืนตะลึงและชะงักงันไปชั่วขณะ ที่ชะงักไม่ใช่เป็นเพราะพิษสงกำปั้นคู่ต่อกร หากแต่ชะงักเนื่องจากอัศจรรย์ใจที่เห็นคู่ต่อสู้ชกด้วยมือเปล่าไม่ได้สวมนวม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็สวมนวมราวีกันมาตั้งนาน เหตุไฉนยายจึงมีแต่มือเปล่าอย่างกระทันหัน ส่วนแฟนมวยส่งเสียงฮือฮากันไปทั่วสนาม เมื่อเห็นเทพชกอย่างผิดกติกา แต่ผลลัพธ์ปรากฏว่าทุกคนต้องอัศจรรย์ใจ เมื่อเทพเป็นฝ่ายสะบัดมือเร่าๆอย่างเจ็บปวดเพราะเกิดมือซ้น เนื่องจากชกโดนขากรรไกรบุญมาอย่างจัง เทพรีบหันไปไหว้ขอโทษกรรมการ บอกว่านวมหลุดโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว กรรมการเอานวมมาสวมตามเดิมแล้วสับมือให้ชกกันต่อไปใหม่ ผลปรากฏว่าเทพณสุวรรณโดนถลุงจนหมดท่าเป็นฝ่ายปราชัยยับเยินในยกถัดมา นี่คือความเก่งกาจของบุญมาชุมพล ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ทันทีที่ถูกจัดให้ปะทะกับเลิศทะเลเลือดระยองโคตรมวยกำปั้นพเนินเหล็ก แฟนมวยจะไม่แห่เข้าไปชมจนสนามมวยที่มีอดีตเป็นโรงลิเกเก่า จะไม่เบียดเสียดยัดเยียดกันปานปลากระป๋อง เพื่อดูให้เห็นกับตาว่าหมัดซ้ายของเลิศทะเล จะกล่อมบุญมาให้หมอบคาเวทีได้หรือไม่ ฝ่ายบุญมานั้นเล่าจะใช้พละกำลังมหาศาลและความทรหดอดทน ตะลุยเข้าบทขยี้คู่ชกให้แหลกลานได้หรือเปล่า ค่ำคืนอันระทึกณเวทีนครราชสีมา แฟนมวยจึงลืมความสยองเกี่ยวกับภัยทางอากาศ ต่างใจจดใจจ่ออยู่กับมวยคู่เอก ซึ่งสมัยโน้นจัดให้คู่เอกขึ้นเวทีเป็นคู่สุดท้าย ส่วนมวยประกอบรายการผ่านไปทีละคู่ก็ดูไปเรื่อยๆในแบบเรียกน้ำย่อย ก่อนถึงคู่สำคัญที่เป็นอาหารมื้อหลัก และแล้วคู่รองสุดท้ายก็ผ่านไปถึงคู่เอก เลิศทะเลเลือดระยองกับบุญมาชุมพล ทยอยออกจากห้องพักนักมวยเดินฝ่าความมืดสลัวขึ้นเวที ทั้งสองอยู่ในชุดนักมวยไทยครบครัน มีมงคลสวมอยู่บนศีรษะ ต้นแขนผูกด้วยผ้าประเจียดเข้มขลัง ท่าทางทะมัดทะแมงแข็งขันด้วยกันทั้งคู่ แต่ห้วงเวลาที่ก้าวขึ้นบันไดจะมุดลอดเชือกกั้นเวที ทันใดนั่นเอง มีเสียงใครคนหนึ่งร้องตะโกนดังสนั่นไปทั่วโรงลิเกเก่า เฮ้ยหวอหวอหวอดังอีกแล้วเพ่นเร็วโว้ย คำว่าหวอหมายถึงสัญญาณเตือนภัยแจ้งให้รู้ว่าจะมีภัยทางอากาศ สิ้นเสียงตะโกนสนั่นภายในสนามมวยเกิดกลียุค เมื่อมีเสียงร้องบอกต่อๆกันไปโดยรอบว่าหวอมาแล้วโว้ย คำคำนี้ มีอำนาจไม่ต่างกับความตายมาเยือน ไฟที่เปิดสว่างบนเวทีดับพรึบทันควัน โรงลิเกเก่าทั้งโรงตกอยู่ในความมืด ผู้คนเกิดโกลาหลโอลหม่านแตกตื่นเผ่นหนีออกจากโรงลิเกที่ดัดแปลงเป็นสนามมวย เสียงเก้าอี้ยางล้มละเนระนาด เสียงร้องโอดโอยเพราะถูกเหยียบย่ำดังระเบงเซ็งแซ่ เมื่อแต่ละคน พยายามพาตัวเองออกไปให้พ้นความมืดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ โดยไม่พะวงถึงความเจ็บปวด เสื้อแสงฉีกขาดทรัพย์สินมีค่าจะตกหล่นสูญหาย ไม่กี่อึดใจภายในสนามมวยเหลือเพียงความว่างเปล่าและความมืดอันวังเวง ขณะแฟนมวยโกยอ้าวเพื่อหาที่หลบภัยทางอากาศ บรรดาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แว่วเสียงอึกทึกครึกโครมก็รีบวิ่งเข้ามาไต่ถาม ครั้นรู้ว่าผู้คนแตกตื่นเพราะกลัวเครื่องบินจะมาทิ้งระเบิด ด้วยได้ยินเสียงหวอเตือนภัย ทำเอาเจ้าหน้าที่เกาหัวแกรกอย่างงุนงง ก่อนร้องตะโกนอธิบาย หวอที่ไหนกันวะ อั๊วเดินตรวจแถวนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ไม่เห็นมีเสียงหวอจากตรงไหนเลย แฟนมวยจึงถึงบางอ้อ นึกรู้ในเดี๋ยวนั้นว่า มีใครเล่นกลแหกตาครั้งมโหฬารเสียแล้ว ไม่รู้เท่านั้น ว่ามันจะสร้างความแตกตื่นให้ชาวบ้านหาสวรรค์วิมานอะไรกันแน่ แต่คนในวงการมวยเป็นนกรู้ สามารถสืบจนรู้ความลับจนได้ เรื่องของเรื่องก็คือ ทางสนามมวย ไม่อยากจ่ายเงินรางวัลค่าชกให้นักมวยคู่เอก ซึ่งรวมแล้วมีจำนวนมากโขอยู่ ในภาวะที่มีศึกสงครามทั่วบ้านทั่วเมือง เงินทองเป็นของหายาก ถ้าไม่ต้องควักกระเป๋าได้ ก็ต้องพยายามป้องกันเงินรั่วไหลอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช ด้วยเหตุฉะนี้จึงมีสิ่งลึกลับบันดาลดลให้เกิดมีเสียงร้องตะโกนว่า หวอหวอดังขึ้นแล้วเพ่นโว้ย เมื่อแฟนมวยเพ่นออกจากสนามนักมวยคู่เอกก็ต้องเพ่นไปกับเขาด้วย การแข่งขันย่อมพับไปโดยอัตโนมัติ เมื่อมวยคู่เอกไม่ได้ขึ้นชก ในสนามก็แค่จ่ายเงินให้แค่ค่ารถ สะดวกสบายด้วยกันทุกฝ่าย งานนี้ไม่มีใครเป็นคนดีหรือคนเลว มีแต่คนเอาตัวรอดในภาวะสงครามให้จงได้เท่านั้นเอง